ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็บอกว่า จากผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการเห็นชอบปรับหลักเกณฑ์ UCEP นั่นก็คือสิทธิการรักษาตามนโยบายของรัฐเพื่อเป็นการควบคุมผู้ป่วยที่ป่วยฉุกเฉินวิกฤตแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปรักษา ทุกแห่งได้ให้ให้ ใกล้ที่สุดนะคะเพื่อความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยของคนไข้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนกว่าจะพ้นวิกฤตแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็ย้ายไปที่โรงพยาบาลในต้นสังกัดได้อย่างปลอดภัยแต่ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี่เป็นมาตรการของเขานะคะสำหรับการปรับหลักเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ
UCEP นี้ก็จะเป็นการปรับฉบับที่สี่แล้วค่ะแบ่งเป็นสองหมวดหมวดแรกก็คือการจัดทำรายการยาแล้วก็ค่าธรรมเนียมแพทย์โดยในส่วนของการจัดทำรายการยาเนี่ยปัจจุบันนะคะต้องบอกว่าเป็นการทำรายการยาที่เขาใช้ชื่อทางการค้าหรือเป็นชื่อยี่ห้อก็เลยทำให้เกิดการปัญหาในเรื่องของการเบิกจ่าย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรับรายการการจัดทำรายการยาให้ครอบคลุมทั้งชื่อสามัญทางยาแล้วก็ชื่อ แล้วก็จะมีการบรรจุยี่ห้อต่างๆเพื่อที่จะแก้ปัญหาการเบิกจ่ายรายการยาด้วยส่วนในเรื่องของการปรับค่าธรรมเนียมการแพทย์นะคะอันในส่วนนี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับความจริงให้มากขึ้นก็จะมีค่าบริการวิชาชีพปรับเป็นอัตราค่าบริการทางการแพทย์เพื่อให้เป็นไปตามคู่มือแนวทางในการกำหนดค่าธรรมเนียมทางการแพทย์ของปีหกสามโดยภาพรวมเนี่ยเขาปรับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีอะไรบ้างอายกตัวอย่างนะอย่างเช่นการเย็บแผลฉีกขาดหรือบาดแผลการบาดแผลของหนังศีรษะปรับค่าธรรมเนียมใหม่นะคะจากเดิมเนี่ย หกพัน บาทก็ปรับเป็น เก้าพัน บาทค่ะการใส่ท่อช่วยหายใจจากเดิมเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ปรับมาเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทซึ่งการปรับเพิ่มขึ้นของค่าธรรมเนียมแพทย์ในครั้งนี้เนี่ยจะไปส่งผลของค่าบริการของผู้ป่วย UCEP ในภาพรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์